กิจการ ที่มั่นคงระยะยาวยั่งยืน เริ่มยังไง ลงทุนยังไงดี ถึงจะเจอกิจการที่มั่นคงระยะยาวยั่งยืน มองไม่ยาก มองหากิจการที่ปันผลสม่ำเสมอ ตราบใดที่เขายังมีเงินปันผล แสดงว่ากิจการเขาต้องดีต้องมีเงินเหลือนะครับ เขาถึงเอาเงินมาปันผลเราได้ หลีกเลี่ยงกับดักปันผล คือกิจการอะไรที่ปันผลเยอะมากๆ เยอะผิดสังเกตให้หลีกเลี่ยง ดูที่งบดุล ถ้างบดุลของเขาแข็งแกร่ง หนี้สินน้อย สินทรัพย์เยอะ อันนี้เป็นกิจการที่มั่นคงระยะยาว สุดท้าย ดูลักษณะกิจการ เขาทำอะไร อนาคตจะถูก disrupt ไหม หรือว่ายังไปได้เรื่อยๆ ถ้ายังไปได้เรื่อยๆ ในอีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า มีเงินปันผลให้เราทุกๆปี กิจการแบบนี้เป็นกิจการระยะยาวยั่งยืนที่น่าลงทุน